สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับเสิร์ฟ
ยังมี
ค่ะวันนี้เรามีมาม่า
มาม่าชาไข่มุก
อันนี้นะคะเป็นมาม่าชาไข่มุกซึ่งเขาบอกว่า อร่อยมาก
ชื่อว่า มามี Spicy Mi Boba
ขอแกะเลยแล้วกันเนาะ
แกะด้วย
แกจะต้มแบบไหนเดี๋ยว
ฉันต้มแบบเย็น
ได้ดิฉันต้มแบบร้อน
เพราะฉันเป็นคนใจร้อนฉันต้องกินของเย็นๆ
เอาดีๆก่อนมันจะกินได้จริงปะวะ
อ่ะเคยไหมเคยเจอมาม่าอะไรแปลกๆแบบนี้ไหม
ไม่เคยอ่ะ
ถ่าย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 นี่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 ดูดูดู
ในนี้มันจะเป็นแบบนี้ก็คือข้างในมันจะมีอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นไข่มุกแล้วก็มีช้อน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ด้วยจ้า
มีหลอดแล้วก็มีซองมีผงมาม่าแหละแล้วก็เป็นมาม่าแบบนี้
ใช่ แล้วแบบเย็นมันต้องทำไง
แบบเย็นก็คือเขาให้ต้มน้ำใช่ไหมต้มเส้นให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผงอะไรไปเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาน้ำแข็งอะใส่เป็นก้อนๆไปเลยนั่นคือกินแบบเย็นใช่แต่เหมือนเขาบอกว่าอันเนี้ยมันมีแบบเป็นสไปซี่ก็คือมันจะมีความเผ็ดด้วย
อ๋อ
มันจะกินได้จริงปะวะ
กินได้จริงไม่เชื่อหนู
อันนี้เราแกะอันนี้ก่อนได้ปะไม่คือเราอยากรู้ไงว่ากลิ่นมันจะแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แกะชิมเหรอ
อันนี้คือ Tasty Seasoning
ดังมากตอนนี้
ก็ต้องมา
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ
เคยชินอยู่แล้วใช่ไหม
เหมือนผงมาม่าบ้านเรานี่แหละเนาะ
อันนี้เผ็ด
เดี๋ยวอันนี้เราค่อยมาใส่ตอนหลัง
ฉันลืมใส่ผง อ้าวกรรไกรก็มีปะโถเอ้ย
ยังไงดม
แล้วใส่
มันต้องทิ้งไว้กี่นาที
ขอน้ำหน่อย
อ๋อ ตายแล้วไม่มีภาษาไทย
5 นาทีไหม
สามเราไปรีวิวมาให้
3เหรอ
โอเค
แล้ว
เดี๋ยวขอดูเส้นหน่อยอีกนิดนึง
กะได้ไงวะกะถูกด้วยเหรอ
กะได้กะถูกกะถูกอีกนิดนึง โอเค เดาไปงั้นแหละ ปิดไปเลย
ตื่นเต้น
อยากจะบอกว่าตรงนี้สามารถแกะได้แล้วคือพอแกะปุ๊บถ้วยมันจะเป็นแบบมันจะเป็นคัพใสๆแล้วเราก็จะเห็นข้างในเดี๋ยวเราลองแกะก่อน นี่
ไหนไหนไหน
มันจะเป็นแก้วใสๆแบบนี้
มันคือแก้วชาไข่มุก
ใช่ใช่แล้วคือสีอ่ะมันคือสีชาไข่มุกเลยนะแต่รสชาติอ่ะมันมีพริก
ใช่
มีความเผ็ดเข้ามาก็ไม่รู้ว่ามันจะกินได้จริงเปล่าวะ ปิดรอบ
แอบกลืนน้ำลายได้ไหมแบบอยากกินอะไรเงี้ย
มันจะกินได้จริง
ดมไหมบู้ลองดมยังลองดมกลิ่นยัง
ยังไม่ได้ลองดม กลิ่นเหมือนน้ำเต้าหู้อ่ะ มันจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นอ่อนๆอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราอันนี้เราจะใส่เป็นน้ำแข็ง อันนี้เราจะชงเป็นแบบเย็นนะ
จะใส่น้ำแข็งอ่ะมีน้ำแข็งหรือยัง
มีสิ
โอเค
มันจะเป็นแข็ง
ใส่เลยได้ไหมอ่ะไข่มุกอ่ะเดี๋ยวน้ำมันไม่ร้อนไงเส้นมันยังไม่นิ่มอ่ะหรือน้ำเราไม่ร้อนหรอไม่ร้อนอะไรเดือดปุดๆปะนั่น
ยังไม่นิ่ม เฮ้ยโห ถ้าราดหน้านี่ก็มีแสบอยู่นะ
ถ้าราดหน้ามันก็ต้องมียอดผัก
ทุกคนมาใส่ไข่มุกกัน
ฟรีซ คน
เราลองคนให้มันแบบ
แตกตัวใส่เลยได้ปะ
ใส่ได้
ได้ ขอโทษนะคะ
จะกินได้จริงๆใช่ไหมวะ
ลองชิมกันก่อนไหม
แล้วก็เป็น
อุ้ย ฉันว่าไข่มุกอันนี้ดีแบบว่านางแบบ
นางไม่เกาะตัวกัน
ไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนฉันนึกถึงอะไรรู้ไหม
อะไรเอ่ย
ไข่กบ
อุ๊ย
ขออนุญาตคนนะคะทุกคนคะ คนค่ะคนมันเข้าไปค่ะ แกะแล้วกันขออนุญาตแกะ ไม่แน่
แข็งมาแล้วน้ำแข็งมาแล้ว
นี่ออฟฟิศอยู่บ้านเนี่ยมีตู้เย็นกับมีน้ำแข็งเรียบร้อย
ใส่น้ำแข็งแล้วนะใส่ไปเลยนี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
อุ้ยน้ำแข็งก็ก้อนใหญ่มาก
ยังไม่เย็นเลยอ่ะแป๊บนึงนะคะ บอกเลยนะ
ทำไมอ่ะ
happy อร่อย
หรือเราควรเอาไปแช่ตู้เย็นอ่ะให้มันเย็น
ขอลองชิมน้ำหน่อยได้ไหม
เอาดิให้ตากล้องชิมหน่อย
เมื่อกี้คือกลิ่น
นี่ใช้ช้อนใหม่นะคะให้ตากล้องชิมน้ำ
หอมๆอยู่
แซ่บ
งูเอาจริงไหมมันยังไม่เย็นเลยอ่ะ
ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นไหมอะมันยังเย็นไม่พออยากชิมเส้นอะขออนุญาตชิมเส้นได้ไหมอยากชิมไข่มุกด้วย
ยังชิมไม่หยุดเลยอ่ะมันอร่อยใช่ไหมบูมันเป็นยังไง
ขอชิมได้ไหมแบบอยากรู้ไงแบบต้องกินให้ครบ แป๊บนึง
ไม่ได้จริงๆงง
กินได้จริง ไม่เชื่อหนู
มันยังไม่เย็นเลยอ่ะ ฉันว่าต้องแช่ตู้เย็นแล้วแหละ
น้ำแข็งน้อยไปปะงั้นเอาของบูไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะแล้วเอาอันร้อนไปให้เพื่อนชิมก่อน
เผื่อแบบเย็นๆแล้วมันจะอร่อย
ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปให้ทีมกราฟิกกินก่อนอันนี้เป็นแบบร้อนนะคะเดี๋ยวเราให้เขากินแบบร้อนกันก่อนไป
ไปค่ะ
ฮัลโหล
ตรงนี้หน่อย
รบกวนหันหน้าหากล้องด้วยค่ะคุณหวาย
นี่ อร่อยอร่อยกินแล้วเมื่อกี้
ลองดมกลิ่นดูก่อน
เฮ้ยมาม่าชาไข่มุก
เอ้ยมาม่าใส่ไข่มุกเลยเว้ย
เลยนะเว้ย
อีเกลียดชานมอ่ะ
อยากกินนะ
มีช้อน
นี่ไงมีอันนี้ให้
มี จะเอาช้อนทำไมอ๋อจะกินน้ำซุปมีหลอดให้ดูด
ไม่เอาหลอดได้ไหมอ่ะ
ไปไปไปเอาไปไหนก็ไปไป
มันเป็นไง
เละว่ะ
นุ้งปอน
นะแอบไปดู
เอาเป็นช้อนไม่ได้หรอ เราอยากแบบตักเป็นช้อนอ่ะ
นี่
อย่าเรื่องมากได้ไหม
ไข่มุกด้วย แค่กลิ่นก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
ได้ดิ
ไม่ได้
อุ้ยนั่นแหละอันนั้นแหละนั่นแหละ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละซูดเลยป๊อน
อันเนี้ยไข่มุก อ่ะ
ทั้งห้ามเอาออกนะ
กินได้ปะ
มันกินได้
มันไม่ได้ มันไม่เข้ากันเลยอ่ะ
ชิมน้ำชิมน้ำ
ไม่เอาแล้ว
ชิบหายละแล้วแบบเย็นล่ะแล้วแบบเย็นยังไม่ออกมาเลยนะ
กูได้ยินโต๊ะข้างหลังพูดแล้ว
ยังกินได้เลย
กูกินแต่ไข่มุกได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้
้ กินแต่ไข่มุก
มันก็อร่อยไง
อันนี้ร้อนเหรอ
ร้อน
ร้อน
ร้อนยัง
แบบร้อนก็คือ ไม่ไหว เซียนมาม่าที่แบบชอบกินมาม่ามากๆก็คือไม่ไหวเดี๋ยวเราเอาแบบเย็นไว้ให้ทีมตัดต่อกินนะคะไปค่ะ
คือผู้โชคดีคนแรกแบบเย็น
เอ้ยมันมีความเป็นมาม่า
เออ
ปลอบใจตัวเองอยู่ปะ
กินให้หมดนะคำนั้นอะ อย่าคายดิอย่าคาย
นิ้ว
กินน้ำเข้าไปให้มันกลืนลงไป
มันจืดอะแล้วก็เหมือนปลายๆอะมันจะเหมือนแบบมีความเผ็ดๆนิดนึงอะแต่คือรสชาติมันไม่ได้อะเอาไป
ไม่ลองไข่มุกหน่อยเหรอ
แม่งอย่างกับไข่
เหมือนไข่ปลาแซลมอน
เออไข่แต่ไข่มุกอะนี่ว่าไข่มุกมันได้นะเว้ย
ไข่มุกอร่อยสุด
ต่อ
อายา
ทางนี้ดีกว่า
ร้อนมันเหมือนมันไม่ได้มันเย็นอะ
ใช่
ผมต้องรู้สึกยังไงกับการต้องมา
เคยไหมเคยกินมาม่ากับชานมอะไรแบบนี้ไหม
ชานมปกติผมยังไม่กินเลยชานมไข่มุกอ่ะ
เรียบร้อย
งั้นขอกินแบบทีเดียวแล้วกันนะพร้อมไข่มุก
ได้
จะได้เจ็บแต่จบ
ตุดยอดครับผม ซูดซูดซูดเลยซูดเลยชิมน้ำ
ด้วยน้ำตาม
เหมือนไม่แบบไม่เลยคือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มี ชิมสามละสามรอบละ
รสชาติมันแบบปลาแรมปลาแรมอ่ะมันแบบมัน พอกินได้ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่มากขนาดนั้น ถ้าให้กินก็คงแบบไม่อ่ะ
ไปค่ะ
โอเค
ต้องรู้สึกยังไงก่อน
แล้วแต่ คำใหญ่ด้วย
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ เอาไข่มุกหน่อยไข่มุก
ไข่มุกก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลยมันไม่เข้ากันสักอย่างอ่ะ
ใช่ไหม
มันเผ็ดมันหวานมันจืดอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้มันเต็มไปหมด
ได้ดูต่อ แกล้งหรือเปล่าแกล้งทำเป็นแบบไม่อร่อยแต่ดูดเมื่อกี้เห็นกินอีกรอบซิ
เนี่ยเห็นตัดงานยังไม่เสร็จเอาไปเลยแก้วเนี้ยยกให้
พูดจริงพูดเล่น
พูดจริงแล้วเดี๋ยวจะมาดูด้วยว่าจะกินหมดหรือเปล่า
สรุปก็คือสำหรับเราไม่ได้อะไม่ได้เลยคือมันมีความไม่เข้ากันของอะไรหลายๆอย่าง
อืม สำหรับเราใช่ไหม ความรู้สึกแรกที่ได้ดมกลิ่นอ่ะมันเหมือนน้ำเต้าหู้เว้ย
อืม
แต่พอกินเข้าไปแล้วอ่ะมันเป็นรสชาติ หวานแบบปลาแรมปลาแรมแบบมันเป็นความหวานที่ก็ไม่ได้หวานสุด แล้วก็ความมันก็ไม่ได้มันสุด แบบแล้วเผ็ดไหมมันก็ไม่ได้เผ็ดแบบสุด
ก้ำกึ่ง
เออมันเป็นแบบ กลางๆแต่
ถ้าถามว่ากินได้ไหม
ขอไม่กิน
ขอไม่กินดีกว่าวะ
กินได้จริง ไม่เชื่อหนู
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากลองเหมือนที่พวกเราลองซื้อมากินนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยตามร้านออนไลน์
ใช่ก็ ลองไหมคะ เฮ้ยแต่ก็อยากให้ลองนะ คือเราอธิบายก็ไม่เห็นภาพใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันต้องลองกินดูเอง
คอมเมนต์กันใต้คลิปนี้เนาะ
เออถ้าเกิดใครลองแล้วก็มาคอมเมนต์บอกเราด้วยว่ามันกินได้เปล่า
บอกว่ารสชาติเป็นยังไงรู้สึกเหมือนกันไหม
เออ
แดกโชว์แม่งเลย
เอา
ไม่เอาไม่กล้า
ฝากช่องหน่อยเอาฝากช่องหน่อย
ฝากช่องนะคะ ช่องเสิร์ฟนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดกระดิ่งให้ด้วย
ใช่
ในช่อง YouTube
ใช่ในเฟซด้วย เรามีสาระดีๆ มากมาย
สาระ
ดีๆ มากมาย
สาระ
ดีๆ มากมาย
สาระ
ดีๆ มากมาย
โอเค
โอ้โห
วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย